สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ พระเอกหนุ่ม พระเอกหนุ่ม ยังละลืมฉายาเจ้าของแล้ว
เพลงน้ำตาเปียก
บ่
เดี๋ยวก็เปียก
ฤดูกาลนี้เราสิเปลี่ยนฉายาใหม่ ตาเปียกมันบ่คือ
บ่คือจังได๋ ไปใส่เนาะค่ะนางเอกนี่ โอ้ ถือว่าฝากจักแปดแก้วนั่นเด้อค่ะ ผู้ใหญ่เนาะ
ใส่หลายๆเด้อหอมแดง
แต่ฤดูกาลที่แล้วยันฤดูกาลนี้ ท่านได้อยู่ค่ายกลัง
หึ
บ่ทันได้ค่ายกลังเลย
เดี๋ยวมีเงินก่อนจั่งเอา บ่ทันมีเงินอยู่ตอนนี้
เจ้าบ่มีข่อยมาสิมีจักบาท
ช่วงนี้เราต้องเซฟแล้ว กว่าสิเปิดวงอีกเป็นเดือน อีก
ซื้อไข่มาไว้โอ้ ลืม
ลืมอิหยัง เอ้ามันก็กินได้เดะล่ะเราบ่ได้อยู่เวทีแหม
เออ
อยู่ทางนอกเรากินได้ไข่
ข้อยอยู่เวทีแหม
เอออยู่เวทีเขาก็บ่ให้กินก็ห้ามกิน
เออ ซื้อปลากระป๋องมาไว้กินมื้อละป๋องพอ
อืม
เออเว้าแล้วก็อยากกินยำปลากระป๋องเนาะ
อยากดีดีดอก
มื้อคืนก็บ่ได้กินฝนตกก่อน
ก็ซื้อไปไว้ซื้อเป็นแพ็กไปไว้เลยจัก
สิไปซื้อปลากระป๋อง
ว่า
มันเบิด
ซื้อไปจักไว้เทื่อละ3-4ป๋อง
มันเบิด ไปหาซื้อ
อุ้ยก็ซอยน้อยหลายก็ปาดใหญ่ใหญ่โลดบ่เป็นหยังดอก คลิปนี้เราก็จะมาทำ เอิ้นว่าหยังเกาะ
ยำบักม่วง
ยำมะม่วงนะครับผม
ตำเอาก็ได้เดะ
บ่ตำบ่ตำ มะม่วงส้มบ่นี่
ส้มอยู่
บ่ปานใดพอดีแซ่บ บักม่วงลางอันน่ะมันส้มแรง จนแบบ ยามเฮ็ดต้องได้คั้นน้ำออกก่อนจักหน่อย คั้นน้ำส้มมันออกแบบลางพันธุ์มันส้มแรงอีหลีบักม่วง
ข้อย ข้อยมักส้มส้มแบบบักม่วงน้ำดอกไม้ ส้มจ๋าเลย
ส้มหลายก็บ่แซ่บ บักม่วงนั่นก็ส้ม บักม่วงซีบ่เขาเอิ้น อันเป็นยางหลายหลายแหมต้นใหญ่ใหญ่ อยู่นำทุ่งนาน่ะ
มะม่วงป่า บ่
ฮะ
มะม่วงหยังมะม่วงอกล่อง
บ่หน่วยน้อยน้อยน่ะแหม
มะม่วงไข่
บักม่วงไข่อิหยัง เป็นพวงเป็นพวงน้อยน้อยเป็นพวงละหลายหลายหน่วยนั่นเป็นยางเป็นยางนั่น เขาเอิ้นบักม่วงซีเนาะแม่เนาะ แม่
หน่วยแบบกลมๆบ่
แม่นบ่บักม่วงซีแม่นบ่อั่นยางหลายหลายขาวขาวน่ะ
เออๆ ม่วงซี่หน่อย หน่วยกลมๆบ่แม่
บ่กลมปานใดเดะ ก็เป็น รูปลักษณ์ธรรมดาล่ะแต่มันหน่วยน้อย เปลือกสิหนาหนาจักหน่อยบ่วะ หรือเขาเอิ้นคนละอย่างกันบ่เอิ้นคนละชื่อกันบ่
จ้ะ บ้านข้อยเอิ้นบักม่วงไข่
บักม่วงไข่แนวใด
หน่วยน้อยน้อยเป็นพวงเป็นพวง
บ่ แล้วบักม่วงอิหยังเขาเอิ้นคือจั่งบักแอปเปิลหน่วยกลมกลมส่ำกำปั้น
เขาก็เอิ้นม่วงแอปเปิล
บ่
เออ มันจืดมันบ่แซ่บ
อืม
มันงามซื่อๆเขาปลูกไว้ให้มันสวยงามแต่ว่ามันบ่แซ่บ
เอ้ามันคนละอย่างกันเนาะ
หมู่บ้านข้อยก็มีข้อยไป ลองเก็บของเขาเจ้ามากินเขาเจ้าก็บ่หวงเดะมันดกแรง แต่ว่ามันบ่แซ่บมันบ่คือจั่งบักม่วงเราธรรมดาบ้านนอก
อยากกินบักม่วงบ่ายโบกป๊าดบ่ได้กินมา บ่แม่น
มันแซ่บแรงเดะบักม่วงอันนั้นน่ะมันหอม
บ่แม่นหลายปีแล้วบ่บ่ได้กินบักม่วงบ่ายโบกเลย อั่นหน่วยน้อยน้อยมันสุกแล้วหล่นลงมาเราไปเก็บมา
ในมันใหญ่ใหญ่เติบนะ
เออเรามาปาดหัวมาบีบเอาในออกแล้วก็เอาข้าวเหนียวยัด
เออ
ใส่
ข้อยฮอดบ่ได้ยัด ข้อยกินหมดก่อน
บ่มันบ่แซ่บ
ข้อยกินหมดเป็นคุพู้น
ต้องยัดใส่
บักม่วงน้อยน่ะ
เออ
มันแซ่บ
มันสิหวานหวานส้มส้มจักหน่อย
แม่น
นั่นล่ะแซ่บ เอามาแล้วก็อยาก
เจ้าของบ้านเขาเจ้าตัดถิ้มแล้วก็บ่ได้กินเลย
พอแล้วบ่
จะพอแล้ว ใส่ปลาแดกหลายหลายมันจั่งแซ่บ
เออเดี๋ยวเฮ็ดสู่กิน
เนี่ย คันแซ่บนี่แซ่บนำคนปาดบักม่วง
แซ่บนำคนปรุงแหล้วเนาะแซ่บนำคนปาดจั่งใด
บ่ คันมันหวานน่ะมันแซ่บอยู่แล้ว
มันต้องมีทุกรสชาติ นัวนัวต้องนำ
หวานหวานนำหวานตามหวานปิด
บ่ไหวดอกก็สิหวานหลังหานตาย
แต่ว่าเราสิกินข้าวกับหยังเราสิฮอดเวลาไปซ้อมแล้วเดะ
ไม่รู้
ไก่ทอด บอกไปจกข้าวก็บ่มาให้เดะบ่ไปเดะ
เอ้า ไปจกข้าวมาบ่นี่
บ่แหล้วข้อยบอกเจ้าไปจก้เนาะ
โอ คือบ่ไปจกมาวะ พอบ่
แล้วแต่คนปรุงอย่ามาถามคนกิน
ใส่ปลาแดกแล้วก็
แต่มันแซ่บมันก็กินได้เบิดล่ะ
น้ำปลา
อย่าใส่หลายน้ำปลามันเค็ม
แซ่บ มันแซ่บ
อ้าย
มันแซ่บมันสิเข้มใส่
เค็ม
ก็ใส่ผงนัว
โอ้ย ลกเบิดละผมข่อย
เออ
เฮ็ดกับข้าวใส่แต่ชูรส ใส่ก็ใส่ปานสาลี่เอาโลดใส่ผงชูรสเทื่อละสองทัพพี
บ่ใส่มันก็มันสิแซ่บ
สาลี่กินผงชูรสหมดเดือนละโลพู้นเดะอยู่เรือน
โอ้มันบ่เป็นหยังดอกผงชูรส รสดีแล้วก็พริกผง
ใส่น้ำตาล น้ำตาลใส่หลายๆ เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่น้ำตาล เออใส่ลงไปใส่ลงไป
ใส่ข้าวคั่วนำบ่นี่
แล้วแต่ ข้อยกินได้เบิด
ใส่หลายมันสิหวาน
นั่น
มันหลายแล้วนี่ ก็ ข้าวคั่วนะครับ ใส่หลายมันอันนี้เนาะ
มันขิว
ใส่เพราะมันหอมก็พอ
เออใส่หลายมันแหงะ คือจั่งกินกับขี้ดินนี่ล่ะ เอามือขยำโลด <laughs>
โอ้ยมันก็แสบมือตัว เอาอิหยังนี่บักเขือ
มัน ถุงเปื้อนเดะนั่น
เป็นหยังจั่งไปล้าง
โอ้ย
ใส่เกลือนำบ่
บ่แต่น้ำปลาเจ้าใส่ลงไปก็เค็มพอแรง
เกลืออะไรคือหอมแท้
ไก่ทอดกับก้อยข้าวปุ้นเนาะแซ่บแซ่บ โอ้ เค็มแท้แท้เบิ่งหน้าตาล่ะ
บ่เค็ม
เอาซิมเถาะ
ย้านแต่มันหวานน่ะนี่น้ำตาลหลาย
คือคิดด้น
เดี๋ยว
เออแปลว่าบ่แซ่บ เชื่อยังว่ายำบักม่วงมันต้องใส่น้ำตาลหลาย
ถ้าใส่กะปิแฮ่งสิแซ่บ
บ่มีเนาะ
นี่
เอ้า
กะปิซื้อมาบ่ได้เฮ็ดหยังจักเทื่อ
บ่ใส่เนาะ ข่อยยำบักม่วงข่อยบ่เคยว่าบ่ใส่กะปิเด้ มันหอม
นี่ มันหอม
เอา 9 นาทีละ
เออ ถ่ายไปโลด เย้ย แซ่บ ถ้าบ่คั้นมันสิบ่เข้าเส้นปานใด มันต้องคั้น
ซิมเถาะ
บ่ต้องซิม แซ่บอยู่แล้ว
โอ้ มันนายล่ะ
จบข่าว ถือออกไปเลย มาครับ แซ่บๆ นำกันครับ เอาจัดเร็วๆ รีวิว รีวิว
มารีวิวหยังคะ
รีวิว หวานถูกใจ เห็นบ่ โอ้ เอาละครับ พี่น้อง ส่ำนี้ครับ แม่บ่มากินบ่